เอ้า
โอ้ยพี่บอยจะไปทำมันทำไมอ่ะ
ชิบหายอะ ชิบหายแล้วพี่บอยนี่ไงมอไซค์เนี่ย ไม่ตายหรอกค่ะเป็นอมตะ
มีตัวนะพี่ อ่าอ่าเดี๋ยว
เฮ้ยข้างหน้าอ๋อชิบหายละ
ตียังครับ
สามตัวเลยนัด
ครับครับ
โอ้ โดนใส่
วายวายอีกแล้วอีกแล้ว อุ้ย
ตาย
แคทน็อกไปตัวหนึ่งอะเหลือตัวหนึ่งมั้ง
เฮ้ยอย่าอย่าปีนดิเฮ้ย
เดี๋ยวนี้เนี่ย เดี๋ยวตรงโล่อะ สวย
ทะลึ่ง
เพื่ออะไรวะน่ะเพื่ออะไรวะน่ะ
ดึงหน่อย
มันเก่งจริง
พี่ว่ากรอบ
สองตัวสองตัว
ได้ยินเสียงเท้า
ไหนอะ
ข้างกำแพงเข้ามาใหม่เข้าวงมาใหม่
Engaging the enemies.
บนหลังคาบนหลังคา ดาดฟ้าบ้านนี้
ก็มีตัวนะ นกหนึ่งครับพี่นัท
มีอีกตัวปะ
อีกตัวหนึ่ง อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เจ็บหนักแล้ว
บอกแล้วเพื่อนเจอชื่อนี้หนีไป <laughs>
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
มันเจ็บแล้ว
ๆเดี๋ยวนะล่องหนยังไง
น่ะอยู่ตรงที่ mark อะ อยู่ตีนเขาเลย
มาขอบไปแล้ว
กำลังยิงแคสอยู่
สามตัวมั้งนะ
ล่างสิ ปิว
เหลือสามตัว
มัน skill ไม่ skill ไม่ได้
ไม่มาเหรอ อยู่ตรงนี้แหละ
เบื่อมันที่พายเลย
ขวามือ ดึงเพื่อนมันได้นี่หว่า ไม่มันอยู่ตีนเขาตรงนั้นแหละวิ่งเข้าไปซอกซอกต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวปลดให้แป๊บนึงนะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาซ้ายแล้ว
ไม่
นินจา
บน โอ้ยอื้อหือ อาบ
จะขึ้นช่อง ขึ้นช่องเขานั้นนะ
ได้ยินเสียงมาแล้ว
อีก
ชอบติด
อีกสามตัว
โอ้โห
โอ้โห
สัตว์เอ้ย
ตายอย่างสงบ
เฮ้ยพี่บอยโดน
อยู่ไหนอ่ะพี่บอย
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ตรงตึก เห็นปะบ้านตรงเขาอะ
อ๋อ ไม่ทันไปที่บ้านเราเราจะไปตาม ไปทันพี่บอย
เดี๋ยวเห็นโดนละ
นั่นแหละบ้านนั่นแหละบ้านนั่นแหละ
หลังเข้าหลังเข้า
หลังมีด้วยนะ
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
ตายตาย ตายตายเบอร์สองตาย แทบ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 
หนีตัวนี้แหละ ชมพูเนี่ย
เอ้า
มีแท็บด้วยเนาะ
หลุดเหรอ ยืนนิ่งเลย บิว ไม่รู้ว่าหลุดหรือเปล่ายืนพิงหลังกำแพงอ่ะ
บอกว่า
น็อกวงนะ
ผม
ตายนะ ตายนะอีกสามสิบสามวิ
ต้องออกไปแล้วเล่นเลยเล่นเลย นอกวงยิงอยู่
แต่แล้วเร็วมาก เฮ้ยพี่
ไปไหนมาเนี่ย
ชอบเด้งออกตอนสำคัญตลอดอะ
ไปเลย
ไม่ล็อกหน้าจอไว้เหรอ นัดมีกล่องปะเนี่ย
ข้างหลังนะข้างหลัง เอามีนัด
ชอบเด้งออกตอนสำคัญตลอดอะ
นี่นี่นี่ ลงลงลงใหม่ลงใหม่
เอามาพี่
อืม
เป็นไงพี่
โอ้ยอยู่ไหนเนาะ
ได้ไง
เฮ้ย เวอร์แล้ว ยิงก่อนนะ นัด
แจ้ง
มีกี่ตัวพี่บอย
โอ้เหมือนจะมาครบตี้อ่ะนัด
โอเคเหรอ
เดี๋ยวลอง
โอเค
ครบเลยนะ
ของอัพ skill ของซับ skill
เอา อัพ อ้ายปลาดูมันดูมันปาระเบิดมา
อะไรพันปั๊ม หลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอล
ไม่ถูกอ่ะ
นก
ร้องทิ้งได้ปะสไนป์ ลงไหนดิวเนี่ย
อยู่ในน้ำนะหนีก่อนก็ได้ค่ะ เออ
ตรงดาวก็ยังมีตัวอยู่
โห
สองตัวครับ ถ้าผมมีโอกาสมากกว่านี้
โอ้ย ในที่สุด อือหือ
นิ้วเจ็บนิ้วเจ็บ
นัดเดียวจอด เอ้ย
เราปล่อยให้มันสู้ก่อนไหมครับพี่ลุงแล้วเราเขาเข้าไปรัดทีหลัง <laughs> ผมแค่
มันอยู่ใต้อยู่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ยสองตัวอยู่ตรงนู้นพี่
ไม่ทางนู้น เสโอ้
แม่
my god มันวาร์ปมันวาร์ป
เขาเขียนว่าศูนย์กีฬาโทเปีย เขาเขียนว่าศูนย์กีฬาโทเปีย
อืม
บ้านอะเออมานั่นไง
ได้ยินเสียงเหมือนพี่
นี่
หลอน
อยู่ตรงบ้านตรงบ้าน
หลอนหูหลอน แอบแอบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตรงนี้
ระเบิด สองต่อสอง ไอ้ยะ
มาดิแก